อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราก็กลับมาดูเกม TABS กันอีกแล้วนะครับนะในคราวที่แล้วที่เราเล่นไปนะครับตัวละครลับของประเทศจีนนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าโหดมากนะครับนะซึ่งมีอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือไอ้นักรบขุนขี้ผึ้งจีนนะครับนะคือมันฆ่าไม่ตายนะครับท่านผู้ชมเออซึ่งเป็นตัวละครที่โหดมากนะครับนะอย่างเช่นบักคอยลั่งเกมมิ่งนี่ยังฆ่ามันไม่ได้เลยนะครับนะเออเอาละมา อี พี ที่สองต่อเลยนะครับนะกับการเจอกับเทพเจ้าข่อยอาวุธของเทพเจ้าข่อยดูซิจะฆ่าได้หรือเปล่านะครับนะเออ อ่ะไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้องอาวุธของเทพเจ้าข่อยแล้วแหละนะครับนะเออตัวละครบ้าอะไรวะเทพเจ้าข่อยยังฆ่าไม่ตายเอาละถึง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 เฮ้ยนี่ล้มตายล้มตายแล้วก็โอ้พวกเราฟื้นแล้วเฮ้ยนะครับนะมันไม่มีวันตายท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหดูดิดูดิดูดิมันตายเกิดใหม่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 โอ้โหเทพเจ้าข่อยบอกโหอันนี้มันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้อเฮ้อคำสาปของประเทศจีนเราไม่สามารถที่จะรบมันได้แล้ววะเนี่ยโอ้โหเอาเลยเว้ยเราเจอตัวละครที่เทพเจ้าข่อยไม่สามารถจัดการได้หรือว่าไซตามะนะครับนะเออไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือทางจิตนะครับนะก็ไม่สามารถจัดการมันได้นะครับนะโอ้โหดูดิไม่มีวันตายไปเฮ้ย อย่างนั้นต้องมินเนี่ยนปาปาปาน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 าโอ้อะไรกันวะเนี่ยอ้าวอ้าวมันทำอะไรเราวะเนี่ยพวกเราก็เกิดใหม่ได้อยู่ดีแต่พวกเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อ่าช่วยด้วยมันขยายตัวพวกเรานะครับโอ้โหถึงจะตายจริงแต่ก็เกิดใหม่นะฮะดูดิโอ้โห <laughs> นี่ไม่ต้องเจอไซตามะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ต้องเจอพวกบินเดียนดิพวกบินเดียนมันสายป่วนอยู่แล้วนะครับนะโอ้โหดูดิเออฉันไม่อยากเกิดใหม่แบบนี้อีกแล้วเออให้กูตายดีกว่าถ้าจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ อ่ะเอาละครับแล้วต่อมานั่นก็คือฮู้ข้าคือกวนอู ข้าจะใช้เหงาจัดการทุกอย่างที่ขวางหน้าเอาละต่อมานักรบที่กวนอูจะต้องเจอนั่นก็คือนักรบพวกญี่ปุ่นนะครับเนาะไซโยนาระไซโยนาระครับพูดอะไรนะครับไอ้ข่อยพูดไปเรื่อยซึ่งมันต้องเจอกับโชกุนนะครับแล้วก็เซนเซแล้วก็เลสนะครับนะเอาละนะครับ เฮ้ยไอ้พวกนักรบญี่ปุ่นแกต้องเสร็จชั้นเอาละพลังม้วนตัวจากเหงา เอีย โอ้ยลอยฟ้านะครับอ๋อพวกเราลอยฟ้าแล้วตกตายเรียบร้อยนี่นี่นี่อะไรอะไรโอ้โหนี่กันดาวกระจายได้ด้วยเฮ้อเอาละแกหัวหน้าใหญ่สุดใช่ไหมโอ้ใช่แล้วข้าหัวหน้าใหญ่สุดนี่เอาละเว้ยสู้กับโชกุนนะเว้ยเออเอาละเว้ยเอาเอายังไงยังไงเออนี่โอ้โห นะครับนะตะกี้โชกุนพยายามจะใช้พลังนะครับเอาละโชกุนมาแล้วสไลด์นะครับนะอ๋อยังไงกวนอูแข็งตัวนะครับนะตอนนี้ขยับตัวไม่ได้โดนลูกน้องตีเอ้ย อะไรวะเนี่ย พลังระเบิดตัวนะผู้ชมโอ้ข้าเอาจริงแล้วนะเว้ยโอ้โห กวนอูโคตรเท่ เอาละนี่นี่จะไม่มีใครหยุดข้าอยู่ใครอยู่ในรัศมีข้ามันจะต้องเป็นลูกน้องของข้านะครับโอ้โหเอาดิเอาดิโอ้ไม่ใช่นะครับนะอุ้ยมันสร้างลูกน้องออกมาเองเลยนะครับนะเออสร้างเหมือนร่างแสงอะร่างแสงของกวนอูนะครับออกมาตีช่วยนะครับโอ้โหแม่งโคตรร้ายกาจนะครับดูดิดูดิซามูไรที่อยู่ใกล้บริเวณตะกี้นะครับคือลอยฟ้าออกไปเลยแบบไร้แรงโน้มถ่วงนะครับโอ้โห โคตรไร้กาจแล้วนี่ก็เป็นกวนอูร่างยักษ์นะครับนะเอาดินะครับไอ้นี่บอกเอ๊ะจะจะสู้กับแกมาดิมาสู้กันเออเออมาดิอ้าวแม่งตีกูตายเลยนะครับนะโอ้โหเรียบร้อยนะครับโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ เอาละครับต่อมากวนอูเจอกับทอทอบอกเฮ้อเจออะไรที่มันเท่าๆกันหน่อยสิไอ้โง่นะครับนะแกเทพจากประเทศจีนใช่ไหมเฮ้ยแกเป็นนักรบนี่ซึ่งตอนนี้แกก็เหมือนเป็นเทพดีๆซะแล้วและฉันก็เป็นเทพจริงๆที่ไม่ใช่นักรบมาก่อนเอาละมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงทอบอกข้าจะใช้โยเนียจัดการเจ้ามานี่โยเนียลูกพ่อโอ้โหขยายใหญ่ขึ้นนะครับนะกวนอูแม่งตัวเล็กมากนะครับนะแต่กวนอูก็บอกเฮ้อมาเลยข้าจะใช้เหงาจัดการเจ้าพลังวายุของกวนอูย่านะครับไอ้ทอก็วุบวุบวุบโอ้โหอะไรนี่โยนทอใส่เอาดิเอาดิเอ้ยนี่ฟาดกันเออเอาเลยเว้ยเออเอาละย่า โอ้โหนี่โอ้โหข้าขอแปลงร่างแล้วแหละโอ้มันทำอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้อมันคือร่างแยกของฉันยังไงล่ะร่างแสงโอ้โหเอาเลยเว้ยแม่งเรียกลูกน้องออกมาสู้นะครับนะเอาไอ้ร่างยักษ์มึงเป็นอะไรวะเนี่ยเอานะครับหมดเกิดผิดพลาดชิบหายแล้วกวนอูแอะกวนอูกูตายนะครับอะไรวะนะครับเรียบร้อยนะครับมาโอ้โอ้เอ้ยเอ้ยมาแล้วไอ้ตัวใหญ่อ้าวอ้าวอ้าวตกดิน โอ้เอาล่ะต่อมาเจอกับโอดินแกทำให้ลูกฉันเจ็บแต่ลูกฉันก็ชนะแกอยู่ดีฮ่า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 เอาล่ะคราวนี้นะครับมามาสู้กับพ่อต่อนะครับกวนอูกวนอูบอกโอ้เป็นอย่างว่าครอบครัวนี่แม่งเอ้ยนะครับนี่เอาวายุลมของฉันไปกินนะครับนะครับโอ้โหวายุลมอะไรโอ้โหวายุนี่ทำอะไรหอกของโอ้โหโอดินไม่ได้แต่โอดินแม่งรอยนะครับนะโอ้แกคิดว่าแค่นี้มันจบแล้วเหรอฮะเจ้ากวนอูเอาล่ะย่า โอ้โหดูดิเฮ้อข้าปัดได้โอ้โหโคตรเท่ เป็นไงล่ะฉันปัดโคตรเก่งโหมันปัดได้ไงวะสายตามันเร็วมากนะครับนี่นี่เข้าตัวระยะประชิดแล้วนะครับนะเร็วมากโอ้โหเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยนี่นี่โอ้โหคนอูโคตรเร็ว โอ้โหคนอูมันใช้มือปัดว่ะนะครับโคตรเจ๋งว่ะเออมันใช้เหงาปัดมาด้วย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 นะครับนะเออเอาละตอนนี้เอาลูกของข้าไปกินซะเจ้าโกเรมสองตัวจัดการมันนะครับนะเออเอาละตอนนี้กวนอูบอกนี่กวนอูก็มีเหมือนกันนะครับแต่เป็นร่างแสงนะครับนะเอาอีกแล้วนะครับนะเออไอตัวใหญ่แม่งจมลงดินอีกแล้วนะครับนะเอาแล้วเว้ยเอาละนี่นี่เรียกร่างแสงมาช่วยนะครับโคตรเท่นะครับนะเฮ้อแกก็มีเหมือนกันนี่หว่าลูกน้องนะครับโอดินบอกว้าวว้าวคาแต่พูดโอดินปิวเลยนะครับแม่งไม่รู้ไปไหนนะตาย เอาล่ะต่อมาต้องเจอกับอะไรที่สูสีกว่านี้หน่อยนั่นก็คือ Emperor ข้าคือปีศาจเจ็ดดาบของซามูไรฮ่าแกตะกี้แกเหยียดหยามพวกฉันนะครับนะแกฆ่าโชกุนเอาละนะคราวนี้มาเอาคืนนะครับนะเออเทพจีนเจอกับเทพญี่ปุ่นเว้ยเฮ้ยนี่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 เจอกับปีศาจญี่ปุ่นนะครับพูดผิดเอาละมาจึ๊ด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 โอ้โหเร็วมากนะครับนะโกนอูบอกตามแทบไม่ทันนะครับแต่กันตูก็สามารถกันการต่อสู้ของ Emperor ได้นะครับโอ้แกตายซะเฮ้อข้าจะสไลด์หนอนแล้ว ทำไมสับมันแปลกๆวะนะครับนะเอาละนี่หนึ่งเออแล้วก็สองนี่อ๋อสองอะไรนะครับกวนอูบอกข้าจะจัดการเจ้านะครับเออเออโอ้โหดูมันสไลด์ดูมันสไลด์จับแม่งไม่ทันแล้วนะครับเออดูมันสไลด์ดูมันสไลด์สไลด์ไม่หยุดเลยทีนี้นะครับไปไหนของแม่งแล้วมานะครับนะเออตายนะครับนะใครตายวะโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะกวนอูแพ้ว่ะเจอ Emperor อ่ะแล้วต่อมาเรามาเล่นด่านนี้กันดีกว่านะครับด่านใหญ่นะครับนะโอ้โหซึ่งเป็นป้อมปราการของโอ้โหเมืองปีศาจจีนหรือว่าเทพจีนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะเอาละตัวต่อไปนะครับนั่นก็คืออู้จิ้งหนวซาซีซาซีป้าเสือเด้ออ่ะซึ่งมันไม่รู้มันพูดว่าอะไรนะครับซึ่งก็ตัวนี้นะครับราคา เจ็ดพัน นะครับนะเอาละเราจะเอาเซิร์ฟเซิร์ฟไปให้มันก่อนเอาเอาตัวใน Squid Game แล้วกันนะครับนะไอ้พวกนี้แล้วกันนะครับนะผู้เล่นนะครับนะอู้พวกเราจัดการมันไอ้นี่บอกอู้อะไรล่ะนะครับโอ้โหมันสร้างอะไรมาวะเนี่ยนะครับนะข้าจะสร้างทองย่อนี่เอาทองฉันไปกินโอ้ยทองขยายใหญ่นะครับนะเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะเออเอ้าในพวกสมาชิก Squid Game ทำไมมันอยู่นิ่งวะเอ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะเออในเมื่อเจ้าอยู่ในเขตของข้าแล้วเอาละทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเออโยนมาโอ้โหนะครับ ตะกี้โยนอย่างกับโยนโบลิ่งนะครับมาโอ้โหไอ้พวกนี้ก็ยืนเป็นแถวซะเหมือนโบลิ่งเนี่ยโอ้โหดูดิขยายใหญ่นะครับมาเออโยนไปดิโยนไปดิโอ้โหนะครับนะทำได้แค่นี้เหรอชีวิตนี้ จริงเหรอทำได้แค่นี้เหรอ นะครับโอ้โหแล้วดูมันรอโหลด skill ไอ ไอตัวที่มันเก็บถังเงินอันเยอะๆนะครับนะประมาณ เก้าร้อยห้าสิบหก วินะครับนะโคตรนานเลยเดี๋ยวก่อนนะสรุปตัวนี้ทำอะไรได้วะเนี่ยอู้ฉันก็สามารถสร้างทองได้ยังไงล่ะให้ฮ่องเต้ได้นะครับนะทำอะไรอะทำอะไร ทำอะไรนะครับนะเอาละพอฉันสร้างทองนี่ฉันก็โยนทองใส่มันเลยโอ้โหดูดิทองขยายใหญ่นะครับนะเฮ้ยแล้วถ้าเจอ minion จะเป็นไงวะนะครับเออทองมันจะขยายใหญ่ขึ้นไปกว่านี้ป่ะ อ่าท่านผู้ชมมาเป็นพวก minion นะครับนี่ดิโยนใส่โอ้โหดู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 ไอ้พวกนี้บอกโอ้มันคืออะไรกันโอ้โหนะครับนะแล้วมัน up size ทองด้วยดูมันดูมันโอ้โหโยนใส่ minion up size ทองนะครับนะโอ้โหดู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 ดิโยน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  แล้วมัน up size ทองของไอ้หมอนี่ด้วยนะครับนะโอ้โหแม่งโคตรมั่วเลย minion อ่ะแล้วต่อมาเอามาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะลองล็อกมันเลยนะครับนะไม่ให้มันโยนทองแบบว่าให้มันโยนข้างในตัวมันอะดูนะครับนะเอาละปุ๊บตอนนี้นะครับสร้างแล้วนะครับนะดูซิมันจะโยนทองแล้วเป็นยังไงนะครับนะอาจจะเบียดตัวมันเองตายก็ได้นะครับนะเอาละอู้เอาละฉันจะโยนทองเอาละมันโยนยังวะมันเปิดแล้วโยนแล้วโยนปะจ๊ะโอ้โหติดมือฉันโอ้มันทับมือฉันช่วยด้วยนะครับนะอ่ะปล่อยไปแล้วเออปล่อยไปแล้วนะครับนะดูซิทองขยายไปเฮ้ยทองขยายจากข้างในนะครับแต่โอ้โห แม่งทะลุออกมาเลยนะครับหน้าทองโอ้โห นะครับนะเออที่จริงผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันนี้เป็นทองหรือเปล่านะครับนะแต่ที่รู้ก็คือมันไม่สามารถล็อกทองได้นะครับทองสามารถออกมาได้นะฮะอ่าและอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะหายากนั่นก็คือฮ่าข้าคือเทพธนูแห่งพระอาทิตย์ของประเทศจีนเดี๋ยวก่อนนะในเกมนี้เรามีเทพธนูพระอาทิตย์อยู่แล้วเว้ยนั่นก็คืออพอลโลนะครับนะซึ่งอพอลโลบอกโอ้ย แกแกบ้าหรือเปล่าฉันเป็นเทพธนูอพอลโลอยู่แล้วนะครับโอ้โหมาดูกันนะครับนะเทพธนูแห่งพระอาทิตย์ทั้งสองคนนะครับใครจะเป็นที่หนึ่งกันแน่นะครับระหว่างประเทศจีนกับเอ่อฝั่งยุโรปนะครับนะเอาแหละมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงซึ่งฝั่งประเทศจีนก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวแกได้รู้ว่าพระอาทิตย์จริงๆนั้นเป็นยังไงเอาละมาดูกันนะครับนะหนึ่งสองเริ่ม เอาละนะครับนะเอาละพลังพระอาทิตย์จงสถิตแต่ข้า ข้าจะกระโดดลงไปหุ้ยมันลอยได้ด้วยเฮ้ยปุ้งโอ้ what what the fuck นะครับเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยการทำลายล้างสูงมากนะครับหรือเปล่าตายยังนะครับไอ้ไอ้ธนูพระอาทิตย์นะครับไอ้ดูพระอาทิตย์บอกโอ้นี่มันโอ้โหอ้าวโอ้โหโอ้โห ตายเลยเหรอหรือว่าใครตายโอ้ เดดเลยนะครับเดี้ยงม่องเท่งโอ้โหฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะเจอธนูพระอาทิตย์ของจริงฮ่อพวกแกมันธนูเก๋นะครับโอ้โหเจอของประเทศจีนเท่านั้นแหละ เฮ้ยพระอาทิตย์ของจริงว่ะอ่าเอาละต่อมาผมจะเอาช้างเยอะๆดูนะครับนะเออนี่ครับนี่คือสาเหตุของการสูญพันธุ์นะครับนะเพราะว่ามันมีไอ้ธนูนี่แหละไอ้เทพธนูของประเทศจีนนะครับเทพธนูพระอาทิตย์เอาละข้าจะยิงโอ้โห ให้พระอาทิตย์แผดเผาพวกเจ้าโอ้โห What the fuck โอ้โห แม่งอย่างกับระเบิดนิวเคลียร์นะครับที่ทำลายล้างทุกอย่างนะครับโอ้โหช้างเป็นไงช้างเป็นไงนะครับนะช้างเอาเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับนะอะไรกันวะโอ้แต่ช้างเหมือนรู้สึกโดนเผานะครับนะแต่ตัวมันไม่ตายว่ะก็นึกว่ามันจะแรงนะครับนะแต่ไม่แรงนะเอาเข้าจริงไม่แรงไม่แรงไม่แรงเท่าไหร่นะฮะเออโอ้แต่หมดนี้นะครับทำได้สวยมากนะครับนะแต่อาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่ก็โอ้โหเผาผลาญทุกอย่างดูดิดูดิพวกช้างดูพวกช้างดิโอ้พวกเราพวกเราโดนเผาแต่พวกเรายังไม่ตายงงเหมือนกันนะครับนะนะครับอาจารย์จ้าเฮ้ยนี่หายแล้วนะครับพวกช้างพวกนี้นะครับเจอพลังยิงธนูโอ้โหแรงอยู่นะนะครับนะแต่ก็คิดว่าน่าจะฆ่าตัวละครหมดของเกมเราไม่ได้นะครับเกมแท็บไม่ได้นะฮะอ่าเพราะว่าถ้าสมมติมันเจอกับปอบผีฟ้ามึงกูบอกเลยมึงตายแน่ไม่ว่ามึงจะธนูแรงขนาดไหนนะครับนะเอาละธนูประเทศจีนบอกเฮ้อฉันจะจัดการแกด้วยธนูพิฆาตพระอาทิตย์นะครับเอาละปึ๊บจึ๊บปึ๊บมึงอะไรนะครับนะ <laughs> ปอบผีฟ้าบอกกูจะกระทืบมึงนะครับโอ้ไม่นะอ๋อนะครับโหยิงมาแล้วนะครับพระอาทิตย์มันทำอะไรอ่ะเฮ้ยตูมเฮ้ย มันยิงลูกธนูพระอาทิตย์ว่ะนะครับนายปอบผีฟ้านี่จับนุ่มแม่งเลยจับทุ่มจับทุ่มจับทุ่มดูซิมันจะตายไหมนะครับโหเอาเลยเว้ยแต่ปอบผีฟ้านะครับเรืองแสงเลยนะครับน่าเนื่องจากพระอาทิตย์มันจ้าซะเหลือเกินนะครับนะจนไม่เห็นหน้าปอบผีฟ้าแล้วนะครับนะเออเอาเห็นแล้วนะครับเพราะว่ามันตายแล้วนะฮะเออแสดงว่าตัวละครนี้ไม่ได้เก่งนะแต่แม่งเท่หลายตัวมากเลยนะครับนะ อ่าเอาละครับแล้วต่อมาเจอกับซุนหงอคงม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 าซื้อแต่เป็นเวอร์ชั่นหัวร้านนะครับนะเฮ้อถึงฉันจะหัวร้านนะแต่ฉันยังไม่ได้แปลงกายให้แกดูเอาละมาดูนะครับนะเจอกับมังกี้เวอร์ชั่นก่อนนะครับฉันยังดูดีกว่าแกอีกนะไอ้หน้าโง่เอาละมาดูนะครับนะเฮ้อตะกี้แกด่าฉันไอ้หน้าโง่อย่างนั้นเหรอเอาละแปลงร่างเป็นซุนหงอคงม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 าซื้อราชามังกี้โอ้โหโคตรเท่มาแล้วเว้ยโอ้เอาล่ะข้าแต่งตัวเต็มแล้วว้าวไอ้นี่บอกชิบหายแล้วไม่น่าไปดูถูกมันเลยย่าโอ้ตีมันไม่โดนด้วยชิบหายแล้วอาจจะพระเจ้าโอ้โหเร็วทั้งคู่นะครับเราโอ้โหเอาเลยเว้ยต่างคนต่างแยกร่างออกมาแล้วนะครับนะอันนี้คือโอ้โห เป็น skill ส่วนตัวนะครับของมังกี้นะครับที่สามารถแยกร่างได้เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาเว้ยมีพลังชาร์จอะไรสักอย่างเอาละพลังกระบองของฉันพวกแกมันกระบองเก๋แม่มันด่าเรากระบองเก๋ว่ะอ่ะแข็งเกิดอะไรขึ้นอ้าวเอออ่ะโอ้โหตายเฮ้อเป็นไงล่ะมงมงมงหมูซึ อ่ะรองราชามังกี้โดน raptor กินดูที่จะเป็นยังไงนี่นี่ดูที่จะสู้หรือเปล่านี่นี่นี่โอ้โห ตายดีครับรออะไรนะครับนะเฮ้ยซึ่งหงอคงกูกากอย่างนี้เลยเหรอนะครับโอ้โหเป็นตัวละครที่ unit สูงอยู่นะมันลองสุดท้ายเลยนะต้องสามหมื่นเลยนะครับนะแต่ทำไมมันตายด้วย raptor ง่ายๆนะครับนะอ้าวตัวนี้โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ยเก้าร้อยล้านนะครับเอาโหเจอตัวละครเก้าร้อยล้านนะครับนะเฮ้อเอาละข้าคือราชาฮ่องเต้ไม่มีอะไรทำอะไรฉันได้นะครับเฮ้ยมันทำอะไรกับตัวละครศัตรูอะเฮ้ย อันนี้เกมยังไม่ได้เริ่มเลยนะอ่ะลองกดเริ่มดูที่ใส่ raptor เอาล่ะแกฆ่า ราชามังกี้ของฉันงั้นแกก็เตรียมตัวตายซะเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะข้าจะแผดเผาเจ้าให้เจ้าไม่ได้บุตรได้เกิดโอ้โหดูดิดูดิอุ้ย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 สามารถสร้างรูปปั้นผีได้นะครับนะหุยเอาลูกเว้ยรูปปั้นทหารผีนะครับโอ้โหไอตัวนี้เองเหรอนะครับนะที่เป็นคนสร้างโอ้ข้านี่แหละเป็นคนสร้างเองนะครับนะแต่ตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะแหลกนะครับนะเออนะครับเพราะว่ามันน่าจะใช้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับในการทำ mod ตรงนี้นะครับโอ้โหและมันสร้างลูกน้องที่ไม่มีวันตายมาด้วยใครจะสู้มันวะเนี่ย อ่ะงั้นเจอพวกบัมมี่นะครับบัมมี่บอกพวกพวกเราก็ตายแล้วฟื้นเหมือนกันเราจะเสกลูกน้องมาจัดการมันฮ่าฮ่าฮ่าเอาแล้วราชาแมงป่องว่าไงนะครับนะเสกแมงป่องออกมาเจ๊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 เออเออเอาแล้วเว้ยเออพวกเราเสกมัมมี่จัดการมันซ่านะครับราชาฮ่องเต้ว่าไงนะครับนะผู้ที่ใช้คาถาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนี่นี่โอ้โหมันสร้างลูกน้องออกมาเรื่อยๆเลยลูกน้องที่ไม่มีวันตายซะด้วยนะครับดูมันเผาพวกมัมมี่ตายหมดแล้วนะครับนะใครที่เข้ามาอยู่ในบริเวณที่อยู่ประมาณรัศมีหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถจัดการได้นะครับนะเฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาเอาเอาราชาฮ่องเต้ตอนนี้นะครับนะเออ ยังไงตอนนี้โดนแมงป่อง ลมกินแล้วนะครับนะเออแต่ก็สร้างลูกน้องออกมาได้เรื่อยๆนะครับไอ้ลูกน้องหุ่นปั้น ปีศาจคาถาโรคจิตนะครับนะเออดูดิโอ้โหดูมันเผาดิฮ่อข้าแผดเผาได้ทุกอย่างนะครับโอ้โหแม่งไร้กาดไร้กาด เฮ้อไร้กาดอย่างนั้นเหรอเอาไปสักเปี้ยงหนึ่งไหมไอ้เบลือกนะครับตาป้องนะครับนะเป็นไงว้า ราชาฮ่องเต้กูปิวเลยนะครับนะ <laughs> เออไอทหารหุ่นขี้ผึ้งคือแม่งไปตะดาบนะครับนะเออโอ้โหปิวไปเลยนะครับอ่ะเป็นไงตก map ไป ตก map กันเลยทีเดียวเชียวนะครับโดนทีเดียวเสียวทั้งตำบล อ่ะงั้นผมจะต่อให้นะครับเอาให้ไซตามะอยู่ใกล้ๆแล้วกันนะครับนะให้ราชาฮ่องเต้สามารถใช้พลังได้ดูซิเลือดลดไหมไซตามะไม่ลดว่ะเออเพราะไซตามะมันไม่มีวันตายไงมันตายไม่ได้นะครับนะเออมันต้องโดนศัตรูที่แบบตัวละครหมอดแปลกๆเท่านั้นนะครับนะเออแต่ตัวนี้ก็แปลกนะนี่ต่อยทีไปไงล่ะมึงปิวเลยไปล่ะนะครับนะเออแต่ไอ้พวกนี้โอ้โหมันเสกมาแบบไม่มีวันตายอ่ะมันโคตรโกงเลยอ่ะนะครับนะไอ้พวกหุ่นขี้ผึ้ง เออทหารจีนเนี่ยนะครับนะดูดิต่อยไปปังไม่ตายนะครับตกสูงแค่ไหนมันก็ไม่ตายดูมันโอ้โหนะครับแต่ตอนนี้ราชาฮ่องเต้คือตายแล้วนะนะครับไม่รู้ไปไหนแล้วด้วยนะฮะเออแสดงว่าราชาฮ่องเต้คือใช้คาถาเป็นอย่างเดียวแต่ไม่ได้อึดนะครับนะ อ่ะท่านผู้ชมและสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นโอ้โหกองทัพเทพจีนนะครับนะอ่ะท่านผู้ชมและสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นกองทัพโอ้โหทหารจีนเทพจีนอะไรก็ช่างนะครับนะโอ้โหซึ่งก็ได้รู้นะครับว่ามันโหดมากๆนะครับนะดูดิไอทหารจีนขี้ผึ้งนะครับนะจากยุคสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นกวนอูเหงาสุดโหดนะครับนะแล้วก็ไอ้นี่ถือทองทำอะไรบ่ได้นะครับนะเออแล้วก็ธนูโอ้โหอันนี้คือเจ๋งมากนะครับนะอาจจะไม่ได้ damage แรงมากนะครับแต่มันเป็น skill ที่สวยงามมากนะครับนะเอาพระอาทิตย์มายิงอ่ะคิดดูแล้วกันนะครับนะแล้วก็ซึนหงอคงครับแปลงร่างแล้วก็เท่ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่แล้วก็ฮ่องเต้นะครับที่สามารถเสกหุ่นขี้ผึ้งทหารพวกนั้นได้นะครับไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นคนปั้นก็ได้นะครับเออแล้วก็ใช้คาถามลึกกึกกือนะครับทำให้ศัตรูรอบข้างนะครับโดนไฟแผดเผานะครับนะเออนะโอเคเอาละนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับในการเล่นเอ่อ กองทัพเทพจีนนะครับนะเออโอเคซึ่งสุดท้ายนะครับมันจะโดนเทพเจ้าข่อยชำระล้างนะครับนะนี่คืออาวุธของเทพเจ้าข่อยจงศิโรราบซะมาแล้วนะครับนะดูที่จะเป็นไงปั๊บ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 ตูมโอ้โห เทพเจ้าข่อยเจอลำแสงกันนี้เป็นไงล่ะเทพเจ้าข่อยบอกโอ้โหมันจ้าซะเหลือเกินเฮ้อแต่ดีนะนี่เป็นแค่อาวุธของฉันฉัน save ตัวเองอยู่แล้วนะครับนะดูซิเกมจะจบยังไงนะครับนะ มันจะจบไหมเนี่ยจะมีวันจบหรือเปล่าโอ้โหหน้าจอหน้าจอขาวเลยนะครับว่าเออเออเอาละเป็นไงเป็นไงสู้ไม่ได้นะครับนะเพราะว่าไอ้หุ่นขี้ผึ้งนั้นมัน มันไม่สามารถฆ่าได้อะมันตายแล้วมันก็เกิดใหม่อะมันโกงอะนะครับว่าเออน่าเออแต่ตอนนี้ก็โอเคนะครับนะปรากฏว่าเทพเจ้าข่อยไม่สามารถจัดการได้นะครับชุดตัวละครจากประเทศจีนนะครับนะโอเคแต่สำหรับวันนี้ก็ บาย